สรุปผลงานบาดนี้พี่น้องป้าตกมาคักมาแนบนะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนมื้อนี้ขอพามางมป่าเด้อพี่น้องคอยสิมาดูดป่านี่น้ำคอยดูดขึ้นสวนแตงคอยแหละพี่น้องเอ้ยพอดีมันยังหน่อยมันยังหน่อยแล้วมันน้ำมันสิขุ่นมันตันสายน้ำหยด แล้วคอยก็เลิกเลิกหด แล้วคอยก็สิมาดูดเอาป่าเลยพี่น้องมักแตงคอยก็บ่ทันได้เหมือนดอกแต่ว่าน้ำหมดก่อน น้ำหมดก่อนพี่น้องมาลุ้นนำกันสิมีปลาบ่เบิ่งยังน้อยเดียวเด้นี่ น้ำ มักแตงก็ยังอยู่เด้อพี่น้องแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ไปถ่ายหลายแนวถ่ายโพดพี่น้องแล้วก็ บ่ได้ถ่ายคลิปเก็บมักแตงพี่น้องช่วงนี้ก็ สิได้ปลาสวนแตงแหละพี่น้องเอ้ยน้ำบกปลา เก็บเก็บเที่ยวสุดท้ายมื้อนี้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ยาเลยเพราะว่ามันหมดหมดน้ำเลยอาจสิดูดเอาปลาแล้วก็ ถือว่า ยายาเลยพี่น้องบัดนี้ สิไปปลูกหมองใหม่อีกพี่น้องมาลุ้นนำกันสิหลายบ่ นี่น้องงมปลาถ่าย อืมมาหอยกระไหลได้พี่น้องหอยกระไหลโอ้โหไปไปเบิ่ง เดี๋ยวค่อยสิงมให้เบิ่งค่อยดูดดูดน้ำขึ้นก่อนแป๊บนึงให้น้ำแห้งแป๊บนึงก่อน นี่น้องมันนี่เบ่งเบ่งนี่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 ปลาปลาปลา โอ้กุ้งกระไหลเนาะ นี่นี่นี่
เกือบเข้า
นั่นนั่นนั่น นี่ไปเลยไปเลย
ตัวเดียวอยู่นี่
ตัวเดียวบ่ นี่ ได้หลายเตะ โอ้แล่นลงพุ่น
นี่ยังยังอยู่ นี่
อืมปลาคอปลาคอ โอ้ยลืมขาตั้งกล้อง เดี๋ยวมันลงไปอยู่เพิ่นก่อนจะสิงม กุ้งก็มีหลาย ไอ้ยะ ปะโถปะโถ ผู้เพิ่นอยู่เทิงก็มี เอาไปเลย ปรากฏก็มีเด้อพี่น้องปรากฏก็มีเดี๋ยวสิงมให้เบิ่งตอนนี้ถ่ายก่อนพี่น้องสะอ่อนมาสะอ่อนน้ำกำลังสิบก เฮ้ย เดี๋ยวหอยก็หลายหลายแต่ว่าข่อยบ่ได้เอาดอกหอยปลาไว้มันออกแม่แพร่พันธุ์ ข่อยซื้อมาปล่อยตัวพี่น้องหอยนี่ตัวใหญ่ๆ เป็นพันธุ์ใหญ่ แต่บ่ได้เอามัน ให้มันออกแม่แพร่พันธุ์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิจับ <laughs> เอาอยู่นี่หลายๆ ปุ๊บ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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล่นขึ้นโคก ว้าวตัวนี้ เดี๋ยวหลายตัวอยู่ ลงหนอง ไปแล้ว อ่า ดู
เฮ้ยทางรู้ต้องหารถอะไรมึงเนี่ย
อืม อ่า กูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงมาไกลๆกันจังเอามา เอาน้ำบัวไหลเลยติ ว้าว <laughs> ตัวใหญ่ตัวหน่อยมีเบิด พุ่นน่ะ มาเก็บพี่น้องปลาบูก็มี โอ้ ปลาขาว เอาว่าต่ำนั่นน่ะ จับจับ ปลา ทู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  คนหลายตัวเดี๋ยวจะจับ น้ำเริ่มบกแล้ว เดี๋ยวตัวหนึ่ง ว้าว โอ้มันหลายเด้อเด็ก
มามาพี่น้องเก็บปลาทำกันมือนี่
โอ้โหมันเป็นหูลง
เอ้ย
ความทุกความอยู่หลายก่อนอยู่เนาะ นี่
เอาแล้วย้อนออก
ปลานี่นี่ มาชวนเอาปลานี่นี่ก่อน ปลาน้อยๆนี่ พุ่นนะ ปลาหน่อยก็พอปลาหน่อยจะจะได้กินพี่น้อง โอ้ย
น้ำมาถึงมึงคนเดียวเนาะมึงกูเบิดแห้ง
จับยากด้วยเบง
มึงเบิดกูเบิดไป
นี่
ต้องน้ำตัวใดแล้วเอาตัวนั้นลงจังได้
โอ้ยเอาเนี่ย My God น้ำเห็นหมด งมลงไปต้องพ่อ เห็นบ่ เห็นบ่ ปะทู น้ำ โอ้ เอาเอาตัวใหญ่ไปได้เอาตัวไหนเอา ฮึด ปลาขะแยงอันนี้ มา นี่ ปลาขาว
ไปหมดนะ
มารุ่นนี้นี่ คอใหญ่ ป๊า เอาไปกอด โอ้ ปลาหลายนี่ มันจับเนี่ย สรุปว่าสิบ่ได้บ่ได้นี่
บ่ได้ก็ถามัน ต้องทำมือของอื่นจะมาเอาให้ บายมันแข็งสู
นี่
เต้นออกนำ
เอาปลาคอใส่ เดี๋ยว เอาปลาคอใส่ก่อน ขอไป
หายังเต็งไว้บ่เนี่ยเอาก้นกระซ้ำน่ะเต็งไว้นะอย่ามันโดด
เดี๋ยว สิล้างดีๆก่อน ปลาดุก เดี๋ยวเอามา ว้าวไม่เตะขี้ตม ว้า น้ำยังไหลอยู่ นี่ แบบนี้จะโอเค โอปลาบูได้ตัวเดียว เลือกนั่นเอ็นเลือกขาวออกบ่
อืม แต่ว่า
สรุปผลงานบาทนี้พี่น้องป้าตกมาคักมาแน่พุ่นนะ ปวดปลา แยกแล้วเรียบร้อยอันนี้สิเป็นปลากระแยง ปลากระแยงปลาเงียงนะพี่น้อง อันนี้สิเป็นปลากระดีปลาขาวปลากระเด อันนี้สิเป็นปลาคอได้อยู่ประมาณสิบกว่าโลเดี๋ยวสิติดพี่น้อง ถือว่ามาเนี่ยมันนี่น้องน้อยๆแต่ว่ามีปลาหลายเด้อพี่น้อง
อ้าวก็ลืมจะเป้งน้ำเจ้านะ
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ